ວ່າ ຢ່ານະ บ่ไหวนะ เดี๋ยวบ่าวขี้คร้านโจมขึ้นนี่ เฮ็ด ฮึบ ฮึบ ฮะ นั่น เว้าอยู่ โอเคบ่ เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน มาใช้แม่
เบิ่ง สิลองเบิ่งเด้อ บ่ไหว หนักแฮง
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ แล้วก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ของบ่าวเตียงทองนำเด้อครับผมนะครับ บ่ว่าสิเป็น FC ช่องนี้นำนะครับ พี่น้องครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ผมมีคลิปนะครับ มาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่าครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ต้องบอกว่า อีกท่านหนึ่งครับพี่น้องครับ ซึ่งผมติดตามมานานนะครับ ต้องบอกว่านะครับ เป็นผู้ที่ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับพี่น้องครับ นอกจากบ่าวเตียงทอง บ่าวลี่แล้วนะครับ มีอีกท่านหนึ่งนะครับ อ้ายผู้นี้นะครับ ซึ่งผมก็ติดตามเพิ่นมานานแล้วนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นชื่อว่าประธานปองครับพี่น้องครับ เพิ่นนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ที่บุกเบิกนะครับ ต้องบอกว่าซอยเหลือพี่น้องประชาชนลาวเฮานะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ บ่ว่าสิเป็นอยู่ไสอยู่แจใดอยู่มุมใดนะครับ พี่น้องครับ กะไปซอยเหลือสู่หม่องสู่บ่อนนะครับ พี่น้องครับ นะครับ กะเป็นสายเดียวกันนะครับ พี่น้องครับ กับสายบุญเดียวกันกับบ่าวเตียงทองนี่แหละครับ พี่น้องครับ คือกันครับ พี่น้องครับ ก็ต้องบอกว่า อยากให้พี่น้องติดตามเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ต้องบอกว่าเพิ่นผู้นี้นะครับ พี่น้องครับ กะมีใจบุญใจศรัทธานะครับ ซอยเหลือพี่น้องชาวลาวเฮานะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากครับ พี่น้องครับ นะครับ ผมก็มีคลิปของประธานปองนะครับ ซึ่งเพิ่นไปซอยเหลือน้องไซครับพี่น้องครับ ซึ่งผมก็ติดตามมาตั้งแต่เพิ่นแรกๆ เลยเด้อพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นบ่าวเตียงไปซอยน้องไซนะครับ ประธานปองไปซอยน้องไซนะครับ แล้วก็หลายๆ คนนะครับ พี่น้องครับ ที่ไปซอยเหลือน้อง สร้างบ้านสร้างอิหยังให้จนแล้วนะครับ พี่น้องครับ นะครับ แต่มื้อนี้ครับพี่น้องครับ แต่มื้อนี้ประธานปองนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินไปให้ แล้วก็เพิ่นก็ซื้อข้าวซื้อไข่ไปให้น้องนะครับ ซื้อไข่ซื้อข้าวสองสอบไปให้น้องนะครับ ซึ่ง น้องก็น่ารักนะครับ ซึ่งผมก็ติดตามน้องมาตั้งแต่ซ่อยเหลือแรกๆ แล้วนะครับ นะครับ ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ อยากให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนซอยผลักดัน แล้วก็ซอยติดตามนะครับ ติดตามผม ติดตามช่องนี้นำ แล้วก็ติดตามบ่าวประธานป้องนำนะครับ พี่น้องครับ นะครับ อยากให้พี่น้องติดตามซอยผลักดันคนใจบุญแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ เอาล่ะครับพี่น้องครับ ผมสิให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปที่ประธานป้องไปเอาข้าวไปให้น้อง ไปซ่อยเหลือน้องนะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งคลิปนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดคอมเมนต์ให้กำลังใจผม แล้วก็ให้กำลังใจประธานป้องนะครับ นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตประธานป้อง แล้วก็ขออนุญาต FC ประธานป้องนะครับ ขอเอาคลิปมารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่ง นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ทุกคนบางคนก็อาจจะได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในช่องประธานป้อง แต่มื้อนี้ก็ผมอยากเอามาเผยแพร่ มารีแอคชั่นให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะว่าคนดีๆ แบบนี้เราต้องนำเสนอเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันนะครับ
กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันกับบ่าวตูนเนาะ ในคลิปนี้ก็ผู้ดีทั้งบ่าวตูนก็เป็นเกียรติพี่น้อง ได้เป็นสะพานบุญให้กับทางเอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นก็เป็นคนลาวนี่แหละ อยู่ต่างประเทศพุ้นพี่น้อง ผู้ดีได้ฝากเงินมาให้ทางบ่าวตูนเป็นสะพานบุญให้ เอื้อยท่านเดียวกันกับที่ว่าซอยค่าสร้างเฮ็ดเฮือนครัวและห้องน้ำ ค่าสร้างตัวนั้นแหละพี่น้อง แล้วบัดนี้ทางบ่าวตูนก็ทางเอื้อยเพิ่นว่าให้ซื้อข้าวไปให้ทางอีหล่าเพิ่นแหน่เด้อว่าซั่น บ่าวตูนเด้อว่าซั่น 100 ลอนเนาะ ก็ได้อยู่ 2 ล้านพี่น้อง 2 ล้านน้อยๆ ซื้อ บ่าวตูนก็เลยจัดสรรมาให้ทั้งข้าวสองสอบและมีสองแก๊สเนาะ และพร้อมกับไข่นำแน่พี่น้องเอ้ย สี่แตะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเงินส่วนที่เหลือทางบ่าวตูนสิมอบให้ทางอีหล่าเพิ่นเนาะ ข้าวนี่ก็ 650,000 พี่น้อง มี 650,000 แล้วก็ 700,000 นำแน่พี่น้องเอ้ย แล้วแต่เนาะ ว่าเฮาสิเอาราคาแบบใด ก็มีหลายราคาหลายเกรดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาว่าหลายอย่าห่าง จักแม่นไผสิโจมขึ้นบาดนี่ บ่าวตูนก็ยังเจ็บหลังอยู่เนาะ พ่อเพิ่นก็บ่อยู่ ให้อีหล่าใส่เพิ่นนี่บ่ รถก็ถอยขึ้นบ่ได้ <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະ. ທາງອີຫຼ້າເພິ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ບຸນະ ເວົ້າກະລີດບໍ່ຖ່ອງລະບາດນີ້ ຈະແມ່ນຮ້ອນແມ່ນເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເປັນອີກມື້ໜຶ່ງ ໝໍ້ຈໍ້ຈັ້ນເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ພໍດີທາງບ່າວຕູນຫາທາງລຸງເຮີມເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ແກ່ເຂົ້າມາໃຫ້ເນາະ. ພໍດີຜ່ານມາຈາກເຮືອນນ້ອງນ້ຳ ແລ້ວກໍລົງມາພີ້ ບ່າວຕູນຊື້ຢູ່ບ້ານດົງ ແລ້ວກໍຊື້ມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ໄປ ໜັກບໍ່? ພໍສົມຄວນບໍ່ເຈົ້າວະ? ຢ່ານະ ບໍ່ໄຫວນະ ດຽວບ່າວຂີ້ຄ້ານໂຈມຂຶ້ນນີ້.
ເບິ່ງ ຊິລອງເບິ່ງເດີ.
ເຮັດ ຮຶບ ຮຶບ ຮະ?
ບໍ່ໄຫວ. ໜັກແຮງ.
ນັ້ນ ເວົ້າຢູ່ ເຈັບບໍ່? ເອົາໄວ້ກ່ອນ ໄວ້ກ່ອນ. ມາ ໃສ່ແມ່ເຈົ້າເດີ ມາ ນ້ອງຫຼ້າເອີຍ.
ຍົກສອງຄົນນີ້ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ຫື?
ຄັນຍົກສອງຄົນ.
ຍົກສອງຄົນ.
ເປັນຂີ້ແບ້.
ຂີ້ແບ້ຫຼືຂີ້ໄກ່? ກິນເພິ່ນເນາະ. ຜູ້ດີທັງລະບ່າວຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ສອງກະສອບ ພ້ອມກັບໝີ່ສອງແກັດ ໄຂ່ສີ່ແຕະ. ສະບາຍດີ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າຫິ້ວຂຶ້ນ ຈະເອົາຕົວໃດໄດ້ແດ່ ຖືຂຶ້ນໄປກ່ອນ ໄປໄວ້ເທິງພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັບໄດ້.
ເອົາຕົວໃດ ເອົາຕົວໃດ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາ
ແຕກແລ້ວ.
ໄປ ຍ່າງຂຶ້ນໄປໂລດ ເຈົ້າກໍໄດ້ ເອົາໄປໄວ້ໂລດ ແລະໄປໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນກໍໄດ້ ຢູ່ຕາລ່າງກໍໄດ້.
ຢູ່ຕາລ່າງ.
ດຽວເອົາໄວ້ຕາລ່າງກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ນັ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າເອົາໄວ້ຢູ່ເທິງແຫຼະ.
ແນ່ ເອົາຂຶ້ນເທິງພຸ້ນໂລດຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ເອົາ ດຽວບ່າວຕູນຊິແບກຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ມັນບໍ່ມີໃຜໂຈມໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ມີໃຜໂຈມແລະຍາກເນາະ.
ແມ່
ພໍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ນະ ພໍ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາຊ້ຳ ທາງບ່າວບຸນຄົງກໍໄດ້. ໂອເຄ ຕັ້ງໄວ້ນອກນັ້ນລະ.
ໂດຍ. ເບິ່ງພໍ່ ພໍ່
ໃສ
ໄປຫັ້ນ.
ເອົ້າ ຄືຈະວ່າພໍດີແທ້ໆ ທິບມາຊັ້ນ ຄຳເວົ້າແນວນັ້ນ ມາ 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 ມາ. ໂອ້ຍ ກຳລັງຫາຄົນຍົກເຂົ້າຢູ່ດຽວນີ້. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ບ່າວບຸນຄົງ ຫາກະມາບໍ່?
ໃຊ່ ພໍ່ໃຫ້ເລີຍ.
ຄືເປັນຕາຢ້ານແທ້ລົດນີ້.
ແມ່ອ່ອນເລ່ນໆ ຊິ ມວຍຫຳ ແມ່ອ່ອນໜ້າຮອນຊິ.
ເອົາ ຈັ່ງວ່າຜູ້ດີຊັ້ນບາດນີ້ ບ່າວຕູນຄົງຊິບໍ່ໄດ້ປວດຫຼັງລະບາດນີ້. <laughs> ມາໝໍເຈາະພໍດີ ມາ ມາ ບັດນີ້ມາ ມາຮອດກໍຕ້ອນຮັບໂລດເດ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້. ບໍ່ກິນແກງໜໍ່ໄມ້.
ອັນເລີກແລ້ວບໍ່ນັ້ນນະ? ມາເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ເຮົາມາ ມື້ອື່ນເຮົາໄປວຽກຄືເກົ່າ.
ບືນໄປວຽກຕໍ່ຄືເກົ່າ.
ນັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍວ່າລາວຍ້າຍມາໃກ້ໆນີ້.
ອໍ ຍ້າຍມາໃກ້ແລ້ວ ກໍເລີຍຖືໂອກາດມາຢ້ຽມລູກຢ້ຽມເມຍວ່າຊັ້ນສາ. ເບາະເຈາະພໍດີບາດນີ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ຄິດຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ຕາຍຄັກໆ ຂ້ອຍບາດນີ້ວ່າສອງສອບຜົວ ແນມຊ້າຍແນມຂວາຢູ່. ມາທັນເວລາກໍຍົກຕົວນັ້ນແລ້ວຊັ້ນ ບັດນີ້ໄປ. ເອົາຂຶ້ນນີ້ ສອງກະສອບນີ້ແມ່ນລະນີ້.
ບ່າວຕູນຄົນເຕ້ຍໆນີ້ຍົກບໍ່ໄຫວ.
ຮະ? ກະຟັງເບິ່ງ.
ໃຫ້ອອນເດີ ອັນນະ ໃຫ້ອອນອັນຖ່າຍຄລິບໜ່ອຍ. ຫຳ ອັນເອົາໃຫ້ອອນແລະອັນຫຳ. ຫຳບົວ.
ເຮັດອະໄລເຈົ້ານະ? ຢ່າ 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 ຢ່າເຮັດ.
<laughs>
ໄປເອົາຂຶ້ນໄວ້ກ່ອນ ບ່າວບຸນຄົງ.
ຄັນສອງຄົນນີ້ໄດ້ເລີຍ.
ປານນັ້ນວ່າຢາກຍົກ ເຮົາບໍ່ຢ້ານນະ ຊ້ຳກະສອບເຂົ້ານີ້ວ່າຊັ້ນ.
ຈິດ ບໍ່ ຈັ່ງໃດເຮົາກໍໄດ້ຄືເກົ່າ ພໍ່ເຮົາມາແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວ ພໍ່ເຈົ້າມາແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ຄັບ ຄັບ ເອີຍ ສາຍຊິງນີ້ເນາະ.
ໝູ່ເຮົາ.
ໝູ່ເຈົ້າບໍ່? ຈັ່ງພໍຈັ່ງວ່າຊິງຄືເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊິງໄວ້.
ເອີຍ ບ່າວເຫັນຢູ່ມື້ນັ້ນ. ເບິ່ງເດີ ຂັບລົດຂັບລາງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ອັນຕະລາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊິງ.
ຂ້າມຖະໜົນຫົນທາງນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພໍແຮງແຫຼະ.
ປ້ອມ ໃຫ້ກລາງໃຫ້ບາດດຽວ.
<laughs> ບໍ່ໄດ້ພໍ້ດົນແລ້ວເນາະ ຕັ້ງແຕ່ໄປພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ມາບັງເອີນພໍດີພີ່ນ້ອງ ຫາຍຫ່ວງເດີ ບ່າວຕູນກໍໄດ້ ທີແລກຄິດຢູ່ທີແລກ. ຮຶບ ປິດລົດນ້ອງໄຊ ຮຶບ ໂອເຄ ໄປບາດນີ້ ໄປ ໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ທາງພໍ່ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ພໍ່ມັນນີ້ ຮຶບ.
ເຈີ ເຈີບໍ່ໃຫ້ຈາດອຍຕະໄມເດີ ໃຫ້ດັງ.
ແມ່ນຫຍັງ?
ເຄີຍວ່າພໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າໃໝ່ແລ້ວເຮົາ ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວເຂົ້າເກົ່າ.
<laughs> ເຂົ້າເກົ່າຢູ່ໃສ?
ເຂົ້າຕົວໄຟໄໝ້ນັ້ນເດ້.
ເຂົ້າຕົວໄຟໄໝ້.
ໂດຍ. ກິນເຂົ້ານັ້ນແຫຼະ.
ກິນເຂົ້ານັ້ນບໍ່ແຕ່ລະມື້ຫັ້ນນະ?
ໂດຍ.
ເອົາ ເຂົ້າໃໝ່ລະບາດນີ້ເນາະ.
ເຂົ້ານຳ
ສອບລະ 50 ໂລພີ່ນ້ອງ 100 ໂລພຸ້ນແຫຼະນີ້ນະ ເຕີບໜຶ່ງຢູ່ດອກ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ອ່ະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມີແຮງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ໂດຍ ຫຍັບໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. <laughs> ອໍ ຄືທາງບ່າວບຸນຄົງນີ້ ເພິ່ນຍ້າຍມາໃກ້ໝ່ອງອັນນີ້ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ກ່ອນເດ້ສະ ບ່າວບຸນຄົງໄປທາງໃດ?
ກ່ອນພຸ້ນ ກາຍເມືອງພີນ ໄກເດ້.
ເຂົາລົງທາງພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ ເຂົ້າໄປກໍເລິກອີ່ຫຼີ 50 ປະມານ 50 ແມັດ 50 ຫຼັກນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າທາງຍາກ ທາງພູ ທາງ
ໄປກວດຢູ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ພໍ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ພໍ້.
ບໍ່ພໍ້. ໂດຍ ສະແດງວ່າບໍ່ມີທາງນັ້ນເນາະ. ໂດຍ ແລ້ວຍ້າຍໄປເລື້ອຍໆນະນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ອັນ
ອັນວ່າອັນຖາມໃນການໄປຈັ່ງຊີ້ນັ້ນ ເຂົາແຈ້ງມາບໍ່ ຫຼືວ່າຕັ້ງເຮົາມີໂຄງການແບບຕື່ນມາແລ້ວມີແຜນຊິໄປບ້ານນັ້ນເມືອງນີ້ແຂວງນັ້ນແຂວງນີ້ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນແຈ້ງ. ການເພິ່ນແຈ້ງ.
ບໍ່ ວ່າມື້ນີ້ສົມມຸດວ່າທີມເຈົ້ານີ້ຕ້ອງໄດ້ໄປບ້ານນີ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຈັດໃສ່ຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ອີກທີມໜຶ່ງໄປບ້ານນັ້ນ.
ໂດຍ.
ຈັດໃສ່ ແລ້ວໄປເຮົາກໍນອນຫັ້ນໄດ້ບໍ່? ສົມມຸດວ່າຄ່ຳກໍໄດ້.
ອັນນອນບ່ອນຕົວເຮົາຕັ້ງແຄມນະ ບ່ອນເຮົາຕັ້ງຫຍັງ ເຕັນມັນຍັງນີ້ນະ.
ອໍ
ໃຫຍ່ຫັ້ນນະ.
ນອນຫັ້ນເລີຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງ ທາງບ່າວຕູນກໍເຫັນເພິ່ນກະຈາຍກັນຢູ່ ເຂົ້າໄປມື້ວານນີ້ກໍທັງ
ມີແຕ່ເດືອນດຽວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ເອົາເດືອນໜ້າເດ້ ເປັນແນວໃດລະ?
ເປັນໄອ ເປັນຫວັດ.
ໂອ້ຍເນາະ
ຕິດໜອງ.
ຕິດໜອງ <laughs> ເດືອນໜ້າເດ້ຊະ?
ຕິດແຕ່ໜອງ.
ເພິ່ນມີແຕ່ວ່າໃຫ້ເຊັນເດືອນ 45 45 ວັນ
ຮະ? 45 ວັນ ນະແມ່ນເພິ່ນເບິດຕາມສັນຍາຊີ້ບໍ່? ແລ້ວແມ່ນເດືອນຕໍ່ໄປແລ້ວແມ່ນ
ຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ
ຍັງບໍ່ຈັກເລີຍໂຕນີ້. ຖ້າວ່າເພິ່ນຈ້າງຕໍ່ກໍແມ່ນເຮົາໄດ້ທຳງານຕໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເພິ່ນບໍ່ຈ້າງ ເພິ່ນເລີກຈ້າງແລ້ວກໍແມ່ນບໍ່ມີວຽກເຮັດແລ້ວບາດນີ້. ຍາກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເປັນໄດ້
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ.
ບໍ່
ຢູ່ເຮືອນບໍ່ມີຜູ້ຊາຍນີ້ ຢູ່ເຮືອນ ໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍຍາກ
ຍາກອີກເນາະ. ແມ່ນໆ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະມັນລຳບາກຢູ່ໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ຍາມເຈັບເປັນດຸນໆ ມັນບໍ່ມີຜູ້ຊາຍຢູ່.
ຊິຫາຮັບຈ້າງໄທບ້ານຫຍັງນີ້ແຫຼະ ຫາເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້.
ພໍໄດ້ຖູໄດ້ໄຖໄປເນາະ.
ໂດຍ. ວ່າເຮືອນເຮົາກໍໄດ້
ລະແສນໜຶ່ງ 2 ແສນ
ເຂົ້າມາໄປເຮືອນໄດ້ຊານ.
ໂດຍ.
ເອົາ ກະດຽວກໍຈັ່ງວ່ານຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຈ້າງຕໍ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ດຽວເຮົາກໍຈັ່ງວ່ານຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເອົາ ຜູ້ໃດທາງບ່າວຕູນຊື້ໝີ່ກັບເຂົ້າ ໄຂ່ມາໃຫ້ໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກະເປັນທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍບໍ່ຂໍອອກຊື່ສຽງຮຽງນາມດອກ ກໍເປັນຄົນລາວນີ້ແຫຼະ ກະເພິ່ນໄດ້ຊົດໄດ້ຊ່ອຍມາທາງບ່າວບຸນຄົງ ແລ້ວກະເປັນທ່ານດຽວກັນກັບທີ່ເພິ່ນຊ່ອຍຄ່າສ້າງທີ່ຈະເຮັດເຮືອນຄົວ ແລະ ຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ເພິ່ນກະຝາກມາໃຫ້ບ່າວຕູນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ອີກ 2 ລ້ານ ຊ່ອຍສົມທົບຄ່າສ້າງອີກ 2 ລ້ານນີ້ແຫຼະ. ທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າໃຫ້ຈັດແຈງຊື້ເຂົ້າ ຊື້ໄຂ່ ຊື້ໃນສິ່ງທີ່ມັນຈຳເປັນນັ້ນແຫຼະ ບ່າວຕູນເດີວ່າຊັ້ນ. ທາງບ່າວຕູນກໍໄດ້ຄິດເຫັນເຂົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫຼັກໆ ຊື້ມາໃຫ້ສອງກະສອບ ພ້ອມໄຂ່ນຳແດ່ເນາະ.
ດີນະບ່າວຊື້ເຂົ້າ ຄັນນະບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າ ຂ້ອຍຄົງຊິໄດ້ເປັນມະເຮັງອີກແລ້ວ ກິນເຂົ້າໃໝ່ຕະຫຼອດ.
ບໍ່ເປັນ ບໍ່ເປັນຫຼອກມະເຮັງຫັ້ນນະ.
<laughs>
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວທັງເບິດທັງມວນເນາະ ດຽວບ່າວຕູນຊິຄິດໄລ່ໃຫ້ ສອບເຂົ້ານີ້ກະສອບໜຶ່ງ 650,000 ສອງສອບນີ້ກະລ້ານ 3 ແສນ ບວກທັງໄຂ່ແຕະໜຶ່ງ 65,000 ເນາະ ແລ້ວກະມີສອງແກັດ ຫຼືວ່າສອງກ່ອງ ດຽວບ່າວຕູນຊິລວບລວມເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງເບິດທັງມວນມັນເນາະ ເບິດໄປເທົ່າໃດ ເຂົ້າ 1 ລ້ານ 3 ແສນ ແລ້ວກະບວກກັບໄຂ່ນຳ 260,000 ບວກກັບໝີ່ເນາະ ແກັດໜຶ່ງ 115,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງແກັດ ແລ້ວກະ 230,000 ລວມທັງເບິດທັງມວນຕົກຢູ່ 1,790,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ລະ ບ່າວຕູນຄຳນວນໃຫ້ເນາະ. ດຽວສ່ວນເງິນທີ່ເຫຼືອ ທາງບ່າວຕູນຊິມອບໃຫ້ທາງອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ເກັບ ຕີໄປຕົວເລກກົມໆເລີຍ.
ຈະເອົາໄວ້ນຳບ່າວຕູນຫັ້ນແຫຼະ.
ຮະ?
ຊື້ຕະປູຫຍັງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ເກັບ ດຽວບ່າວຕູນຊິລົບໃຫ້. ຕິດ ໂອ້ຍ ໄອເນາະອີ່ຫຼ້າ.
ຂ້ອຍຕິດແຕ່ພົດເລີຍໄດ້ນີ້.
ຍັງບໍ່ເຊົາຢູ່. ແອກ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 ຢູ່. ຕີໄປເອົາລ້ານແປດ ລ້ານເກົ້າ 2 ລ້ານ ເອົາ ຕີໄປຕົວເລກກົມໆໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງຫາ ໃບ 10,000 ມີບໍ່ ໃບ 10,000 ບາດນີ້? ລ້ານແປດ 7 ລ້ານ 8 ລ້ານ 9 2 ລ້ານ ເອົາ
ແລ້ວເອົາໄອ້ນາງນີ້ ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວນີ້
<laughs> ເພິ່ນເຢັນເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງ ເຫຼືອຢູ່ 210,000 ເນາະ. ດຽວທາງບ່າວຕູນຊິມອບໃຫ້ທາງອີ່ຫຼ້າເພິ່ນ ດຽວໄວ້ໃຊ້ ໄວ້ຊອຍ ໄວ້ຊື້ເກືອ ພິກ ແປ້ງນົວນັ້ນແຫຼະເນາະ ຊື້ໃນສິ່ງທີ່ມັນຈຳເປັນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເອົາແຮ່ຕົນແຮ່ໂຕໄວ້ ເອົາລະ ເອົາ ໃຜຮັບກໍໄດ້ ເອົາ ຍັງເຫຼືອຢູ່ 210,000 ນະ. ເອົາ ໃຜຮັບກໍໄດ້ ເອົາ ທາງອີ່ຫຼ້າຮັບກໍໄດ້ ເອົາລະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າທັງເບິດທັງມວນເດີ ບ່າວບຸນຄົງ ນ້ອງໄຊ ໂດຍ ເປັນທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີ ເພິ່ນບໍ່ຂໍອອກຊື່ສຽງຮຽງນາມ ມີແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ເຈົ້າທັງສອງນົບມືຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບອົກຂອບໃຈ ໃຫ້ຄຳອວຍພອນອວຍໄຊທາງເອື້ອຍເພິ່ນແດ່ເດີ ຊົດຊ່ອຍມາໃນຄັ້ງນີ້. ເອົາ ເວົ້າຜ່ານນີ້ລະ.
ຂອບຄຸນເດີ ທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ໃນທີ່ທຸລະກິດການງານໃດໆກໍຂໍໃຫ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ການງານ ແລະ ການເງິນເດີ ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນເດີ ສາ ຂອບໃຈທາງນ້າບ່າວນຳເດີ ມາຊົດຊ່ອຍໃຫ້ຫຼາຍຄັ້ງແລ້ວ ໂດຍ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ
ສາທຸ
ນາງນີ້
ທີ່ສຳຄັນກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມເບິ່ງນ້ອງຊາຍ ແລະ ເອັນດູ ແລະນີ້ຕໍ່ໄປກໍຊິໃຫ້ຕິດຕາມເບິ່ງນ້ອງຊາຍຕະຫຼອດໄປເດີ.
ໂດຍ ເອົາ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເອົາ ເນາະ
ມານະ
ໄປຢູ່ນຳເອື້ອຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ສະບາຍວ່າຊັ້ນ.
ເອົາເສື້ອແຂນຍາວເນາະ.
ໜາວອະເນາະ.
ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີ ອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີ.
ເອື້ອຍ
ເອື້ອຍໃຫຍ່ໃຈດີ.
ຖືກຕ້ອງ.
ອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ມາຊົດຊ່ອຍຕະຫຼອດ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ. ສິ່ງສຳຄັນກໍຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງໝົດຄອບຄົວ ແລະຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ. ຂອບໃຈທາງບ່າວຕູນເດີທີ່ມາສະພານບຸນໃຫ້ທາງເອື້ອຍ ກະຂອບໃຈ FC ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ມາຕິດຕາມຄອບຄົວນ້ອງໄຊ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ສາທຸ
ສາທຸ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສາທຸເນາະ. ໂອເຄ ບາດນີ້ເນາະ ເພື່ອເປັນການບໍ່ເສຍເວລາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວມັນຊິຍືດຊິຍາວເນາະ.
ຕູນ ຢຸດກ່ອນ ເຮົາຍັງມີເຊີໄພໃຫ້ນ້າບ່າວຄືກັນ.
ຮະ ຮະ ເອົ້າ ແມ່ນຫຍັງເຮີ້ຍ?
ໃຫ້ນ້າບ່າວທາຍວ່າແມ່ນຫຍັງ?
ຮະ?
ໃຫ້ນ້າບ່າວທາຍວ່າແມ່ນຫຍັງ?
ແມ່ນຫຍັງເດ້ບາດນີ້?
ນ້າບ່າວທາຍລອງເບິ່ງ.
ມີເຊີໄພມາຄືນບາດນີ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍເຮັດເອົາ ຂ້ອຍ ຂ້ອຍພັກວຽກ ຂ້ອຍເຮັດງານຊາດ.
ຄືຫຍັງເຮີ້ຍ? ຮະໂທ້ ດໂທ້ ເຈົ້າເຮັດເອງບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ອຸ້ຍ ງາມແທ້ເຮີ້ຍ.
ອັນນັ້ນບ່າວເລືອກ ອັນນັ້ນເລືອກ.
ໄມ້ຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ໄມ້ດູ່
ໄມ້ດູ່ຢ່າງດີເລີຍ.
ໂດຍ.
ປາດໂທ້ ເຊີໄພນຳຄືກັນເລີຍບາດນີ້ເນາະເອີຍ. ງາມແທ້
ໆ. ເອົາເລືອກເອົານະ ບ່າວຢາກໄດ້
ໄມ້ດູ່ເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດເຮີ້ຍບາດນີ້?
ນະບ່າວເອົາອັນໜຶ່ງໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຮະ? ຫ້ວຍ ເລືອກເບິດນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ແຫຼະ.
ງາມແທ້ໆອັນນີ້. ເຈົ້າເອົາເວລາໃດໄປເຮັດອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້ງາມ
ເວລາພັກຜ່ອນ.
ເວລາພັກຜ່ອນລະເຮັດເລີຍບາດນີ້.
ນະບ່າວ ນະບ່າວເອົາອັນນີ້ສັກງາມກວ່າໝູ່.
ອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຫ້ວຍ ຄັກເທົ່ານັ້ນແລ້ວຊັ້ນເນາະ. ຈອງຊັ້ນໂຕນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫຍ່ໄປເດີ.
ໂດຍ.
ນະບ່າວກໍເອົາເລີຍແຫຼະ.
ເອົາ ລະບ່າວທັນລະເມືອເນາະ. ລະບ່າວເມືອກ່ອນ ລະບ່າວຊິມາແວະເອົານຳ. ບໍ່ແລ້ວເນາະ ຕັ້ງເທື່ອຄົນລັກເດ້ຊະ. ມັນກໍປານບໍ່ວ່າແລ້ວເນາະ.
ທຸກຄົນ ລຸ້ນຍັງສອງຄົນເດີ ວ່າຊິເປັນໃຜຜູ້ໂຊກດີ.
ໄປມາທັນລະແມ່ນທັນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ສາມອັນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ ຊີ້ທັງໂຕນີ້ ໂຕນີ້ເຮົາໃຫ້ບ່າວໄລ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ໃສ?
ນີ້ໂຕນີ້ມັນນ້ອຍ.
ໂອ້ ບ້າ ຄືເຫຼື້ອມເດີ ຂັດມັນເລີຍບໍ່ນີ້ນະ?
ບ່າວໄລ່ງາມກວ່າໝູ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ບ່າວໄລ່ງາມກວ່າໝູ່ເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຕົວໃດກໍໄດ້ ໄດ້ເບິດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເອົາຕົວນັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ຕົວນີ້ລະ ບໍ່ຍາກ ໄມ້ດູ່ຢ່າງດີເລີຍ. ຄັກໆໆ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຝາກໄວ້ກ່ອນເດີ. ໂດຍ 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 ໄປບາດນີ້ ໄປວຽກຕໍ່ກ່ອນບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂອ້ຍ ສະບາຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ.